ในความคิดส่วนตัวเลยนะ เขาต้องคิดว่าเฮ้ยไอคนนี้มันทำงานอะไรวะ ชื่อนัชยาตังสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัตตี้ค่ะ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นช่างสักแล้วก็เป็นนักศึกษาด้วยค่ะ ตอนนี้เรียนปริญญาตรีอยู่ปีสี่แล้วค่ะ รอยสักอันแรกของนัทน่าจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นชื่อกับนามสกุลนะคิดอะไรไม่ออกสักชื่อกับนามสกุลแค่อยากลองเข็ม อยากรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหน จุดเริ่มต้นของการชอบรอยสักของนัทก็คือเอ่อช่วงหนึ่งนัทติดเอ่อดาราเกาหลีมาก แล้วก็มีศิลปินคนหนึ่งที่นัทชื่นชอบแล้วคือเขาสักไว้ที่ข้างลำตัวแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากเลยเท่มากเลยอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าถ้าเรามีลายสักแบบนี้บ้างก็น่าจะแบบเท่มากเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณสี่ปีกว่าแล้วค่ะสี่ปีจะเข้าห้าปีละงานที่สักที่ร้านบ่อยที่สุดก็จะเป็นงานประเภทงานญี่ปุ่นค่ะก็เป็นปลาคาร์ฟเป็นอ่าหน้าคาบุกิซามูไรพวกงานอ่างานกิโมโนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะสักบ่อยความความแตกต่างเหรอคะอ่าสำหรับตัวช่างเนี่ยเราคิดว่ามันมันไม่ได้แตกต่างมากมันอยู่ที่ฝีมือคนหรือว่าอ่าประสบการณ์ของคนแต่ถ้าสำหรับลูกค้าเนี่ยเราที่เคยถามลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าช่างสักผู้หญิงเนี่ยด้วยความมีมีน้อยแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบน่าจะไม่เก่งเท่าช่างผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยนั่งคุยกับลูกค้ามาเนาะก็จะเป็นแบบว่าเออเวลาเราจะไปสมัครงานเนี่ยสมมตินะจะไปสมัครงานเนี่ยแล้วนะสักออกนอกร่มผ้าแบบเนี้ยเขาจะไม่รับทางบริษัทส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เลยจะไม่รับคือถ้าคุณไม่มีรอยสักเลยนอกร่มผ้าแล้วคุณเข้าไปทำงานแล้วคุณค่อยมาสักอะอย่างเงี้ยได้มันก็มีความสงสัยแบบทำไมอะมันไม่เหมือนกันเหรอระหว่างสักแล้วไปทำงานกับเข้าไปทำงานก่อนแล้วค่อยมาสักอย่างเงี้ยอยากอยากให้เปลี่ยนตรงเนี้ยว่าต่อให้คุณจะมีรอยสักเยอะแยะขนาดไหนสวยไม่สวยอะไรยังไงอ่ะให้คุณโฟกัสไปที่ว่าประสบการณ์ทำงานของเขาความสามารถของเขาจะดีกว่าหรือเปล่าที่จะมามองว่าคุณสักนะแล้วฉันจะไม่รับคุณเข้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหเดี๋ยวว่าแต่อาชีพช่างสักเลยหลายๆอาชีพก็มีผลกระทบเยอะมากแต่ถ้าพูดในถึงมุมของช่างสักเนี่ยโดนเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยหยุดร้านไปสองเดือนเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าการมีรายได้เข้าทางเดียวเนี่ยแย่มากเลยเพราะเราหยุดทำงานไปเลยต้องมาเก็บใช้กำไรที่เราเคยได้มาอย่างเงี้ยหมดเกลี้ยงเลยทำงานก็ไม่ได้ไม่งั้นก็โดนแจ้งอีกก็อืมเอาจริงๆมัน ส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวเลยอะคือเวลาเราสักในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้รับลูกค้าเยอะเรามีแค่ลูกค้ากับเราเท่านั้นอาจจะมีเพื่อนลูกค้าบ้างคนสองคนแต่ว่ามันมีระยะห่างแล้วก็เราใส่หน้ากากอนามัยตลอดเรามีการฆ่าเชื้อทุกอย่างตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าโควิดยังไม่หายก็อยากให้เพลาๆเรื่องการหยุดร้านไว้บ้างก็ดีนะคะเพราะว่ารายได้หายไปเยอะมากเลยค่ะ อ่าคนหนึ่งที่นัทอยากจะเอามาพูดนะคะก็คือคุณพิมรี่พายค่ะแม่ค้าออนไลน์ของเรานั่นเองซึ่งเราจะเห็นจากในสื่อนะว่าพิมรี่พายเป็นคนที่มีรอยสักเยอะในในระดับหนึ่งเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่เขาทำเป็นประจำแล้วก็ทุกคนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นได้รับรู้เลยคือเขาเป็นคนที่ทำความดีเพื่อสังคมมากทำความดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยอะค่ะแล้วก็ในจำนวนที่เยอะพอสมควรเนาะเยอะมากอย่างการที่ไปติดแผงโซลาร์เซลล์ให้กับเด็กๆที่อมก๋อยนะคะการช่วยชาวบ้านนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการขุดบ่อน้ำบาดาลติดไฟให้กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะในชุมชนที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะคะแล้วก็เป็นมีทุนการศึกษาให้กับผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะที่มีความสามารถที่ด้อยโอกาสในการศึกษาต่ออย่างเงี้ยคือพิมรี่พายช่วยหมดเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าคนมีรอยสักเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้อะไรเลยว่าคนมีรอยสักเป็นคนที่ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ดีทำงานด้อยหรือเป็นคนที่ไม่ดีในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพิมรี่พายเนี่ยทำให้เราเห็นชัดได้อย่างมากเลยค่ะอันแรกเลยถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยอยากให้ใจเย็นๆใจเย็นๆในเรื่องของการหาลายสักใจเย็นๆในเรื่องของการคิดที่จะสักอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่สังคมเราเนี่ยยังไม่เปิดกว้างเท่าต่างประเทศเนาะเวลาเราสักไปแล้วเนี่ยมันจะหางานยากก็เลยแบบว่าให้คุณมีงานที่มั่นคงก่อนให้คุณทำงานได้ก่อนแล้วก็ค่อยคิดเรื่องสักทีหลังส่วนในมุมของสังคมเหรอคะอยากให้เลิกคิดว่าคนสักเป็นคนไม่ดีอะค่ะแบบสักมาคนนี้ต้องแรงแน่ๆเลยคนนี้ต้องแบบโอ้โหเกเรแน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลเนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับอุปนิสัยอะค่ะก็ฝากถึงหลายๆคนนะคะเปิดใจให้กับคนที่สักเยอะๆหรือคนที่ชอบลายสักด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ